สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกสรนิวส์ค่ะท่านผู้ชมคะธุรกิจฟาร์มสุกรทั้งในเรื่องของการเลี้ยงและการแปรรูปนั้น ถือเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียวค่ะ แต่การดำเนินธุรกิจนั้นต้องควบคู่ไปกับการมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้านแรงงาน การนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ไปใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน ถือเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานและเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การยกระดับการบริหารแรงงาน ด้วยแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทย ระหว่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาฟาร์มสุกรของบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน รวมถึงห่วงโซ่อุปทาน ให้มีการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้านแรงงาน แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทย เริ่มต้นขึ้นจากการที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ร่วมกับองค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มสุกรในประเทศไทยขึ้น เพื่อให้ธุรกิจฟาร์มสุกร ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ และเกี่ยวข้องกับลูกจ้างจำนวนมาก ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีระบบการบริหารจัดการแรงงานที่ดี เทียบเท่ากับมาตรฐานสากลนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อธุรกิจ ในการสร้างความเชื่อมั่นแก่คู่ค้า สินค้าและบริการได้รับการยอมรับจากลูกค้า และกลุ่มผู้บริโภคในเวทีการค้าโลกอีกด้วย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ช่อง YouTube และ Facebook กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน